เฮ้ยปิงมีเรื่องอะไรเนี่ยแล้วทำไมต้องให้ฉันรีบกลับบ้านตอนนี้ด้วยวะ
เฮ้ยไอ้ป๊อปคือไม่ใช่อะไรนะแม่ฉันเนี่ยเล่าให้ฉันฟังว่าไอ้เซลแมนขายยาคนนั้นอะมาหาแม่แกทุกวันเลยอะแล้วก็มาหลอกขายยาให้แม่แกด้วย
เป็นไงบ้างครับสบายไหมครับ
สบายจ้า
ถ้าแกยังไม่รีบกลับมาแล้วก็แม่แกจะโดนหลอกจนหมดตัวแน่เผลอๆอะจะเสียบ้านไม่มีบ้านอยู่แล้วนะ
งั้นวันนี้รับเพิ่มอีกสักกล่องดีไหมครับ
จ้าได้จ้ะ
เฮ้ย ออกไปเลยนะออกไป
อะไรของคุณเนี่ยแล้วคุณเป็นใครมาไล่ผมทำไม
นี่ถ้ายังไม่ออกไปนะ ฉันถูกแจ้งความแน่
ป๊อปอะไรของลูกเนี่ย แมนป้าขอโทษนะ แมนกลับไปก่อนเถอะ
ไม่เป็นไรครับงั้นพรุ่งนี้ไว้ผมค่อยมาใหม่
ไม่ต้องมาไป บอกให้ออกไปไงเฮ้ยไป ถ้ากล้ามาอีกนะได้เจอกันที่สอนอแน่ ยาแก้ปวดอะไรกล่องตั้ง1,200แล้วแม่ก็ยังกล้าซื้ออีกเนี่ยนะแม่โดนพวกมิจฉาชีพหลอกแล้วยังไม่รู้ตัวเหรอครับ
แมนเขาไม่ใช่คนแบบที่ลูกคิดนะ เขามาส่งยาให้แม่นะเขาก็แปะให้แม่แล้วก็นวดให้แม่ตอนทีวีที่บ้านเสียนะเขาก็มาซ่อมให้แม่อีก
นี่แม่สับสนอะไรหรือเปล่าครับที่มันทำทุกอย่างเนี่ยก็เพราะว่าอยากขายยาพวกนี้ไง
พี่ป๊อปใจเย็นนะอย่าว่าแม่เลย
แม่ซื้ออะไรไม่ได้เลยเหรอ เงินก็เงินของแม่ไม่ใช่เงินของแกสักหน่อย
แล้วเนี่ย ยาจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ถ้าแม่กินหรือแปะมันขึ้นมาแล้วเกิดอะไรขึ้นอ่ะจะทำยังไงแม่
ไม่ต้องยุ่งเลยแล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงแม่ด้วยแม่ดูแลตัวเองได้แกก็ทำงานของแกไป กลับบ้านมาทีอะนะ มีแต่เรื่องปวดหัว
ใช่สิ ถ้าไอ้แม่นั่นเป็นคนดีอ่ะก็ให้มันเป็นลูกชายแทนผมไปเลย
เฮ้ยพี่ป๊อปเดี๋ยว เออ แม่ใจเย็นนะเดี๋ยวหนูเนี่ยจะไปคุยกับพี่ป๊อปเองค่ะ พี่ป๊อปเดี๋ยวสิ พี่ป๊อปเดี๋ยวสิเดี๋ยว หยุดก่อนใจเย็นๆ
ปามว่ามันน่าโมโหไหมล่ะดูแม่สิพูดอะไรก็ไม่ฟังไม่มีเหตุผลเลยอ่ะ แล้วดูสิแทนที่ปวดหลังจะบอกพี่ ก็ไปเชื่อคนนอกที่ไม่รู้จักทำไมก็ไม่รู้อ่ะฮะแล้วยังไปซื้อยาผีบอกอะไรนั่นอีกอ่ะ
พี่พอเหอะ คือพี่เคยคิดไหมว่า บางทีแม่อะเขาก็อาจจะไม่ต้องการซื้อยาก็ได้นะ เขาอาจจะแค่อยากซื้อเพื่อนไว้คอยคุยเล่นเฉยๆอ่ะ ก็แม่เขาอยู่บ้านคนเดียวเขาก็อาจจะอยากมีเพื่อนไว้คอยคุยคอยเล่นด้วยบ้างอ่ะ แล้วเราสองคนอ่ะก็งานยุ่งกันทั้งคู่กลับบ้านมาปีหนึ่งก็ได้แค่ครั้งสองครั้งอ่ะ แล้วพี่ยังจะพูดแบบนี้กับแม่อีกเหรอ หนูว่า ต่อไปเนี้ย เราต้องหาเวลามาเยี่ยมแม่บ่อยๆแล้วนะ
นะครับแม่
โอ้ยพวกแกสองคนอะนะงานยุ่งจะตาย แล้วยังจะให้แม่มาอยู่ด้วยอีก วุ่นวายมากเลยนะเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกครับแม่นั่งก่อนนะครับ แม่ครับแม่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับอีกอย่างแม่มาอยู่ด้วยกันเนี่ยจะได้รักษาการปวดหลังด้วยไงครับคลินิกแถวเนี้ยเยอะจะตายใกล้ด้วย แถมจะได้มีผมกับปาล์มเนี่ยอยู่เป็นเพื่อนแล้วก็คอยคุยกับแม่ไงครับ
นั่นสิคะแม่ เมื่อคืนเนี่ยพี่ป๊อปเขาไปเรียนนวดมาด้วยนะคะไหนพี่ลองนวดให้แม่หน่อยสิ
จริงเหรอ มาสิมา
ได้เลยครับ ตรงไหนครับตรงนี้แหละครับ
จ้ะจ้ะ
งั้นพี่อยู่กับแม่ไปก่อนนะ เดี๋ยวหนูไปทำอาหารก่อน
จ้ะ ดีไหมครับแม่
อ่ะดีดี
ถ้าหนักตรงไหนก็บอกได้นะครับ
แม่เหรอ จ้า อ๋อ ยาน่ะเหรอไม่เอาแล้ว ไม่ต้องมาแล้วล่ะ ขอบใจมากนะจ้าจ้ะจ้ะ
ดีไหมครับแม่
ดีดีดี
ให้นวดตรงไหน